ปีใหม่เมืองมาถึงแล้วเจ้า ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแล้วเนาะดำหัวแม่ป้อป้าลงอุ้ยเฮาดีกว่า
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่นะคะ ทีมงานสารพันบันเทิงของดีเจเสิร์ชนะคะ และก็นักร้องทุกคนทั้งไทยทั้งลาว ขอให้ปีนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแก่เจ็บแก่จน ขอให้ผ่านพ้นจากโควิดไปด้วยดีกันทุกผู้ทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะทางบ้าน ขออวยพรปีใหม่ให้ ทุกท่านที่ฟังที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะโชคดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ในวันสงกรานต์ในปี 2564 นะคะป้าลุงสาวลุงสิงห์ค่ะ ก็ขออวยพรให้กับแฟนรายการทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสงกรานต์ปีใหม่ไทยและลาวทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านต้อนรับสงกรานต์ในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข อย่าเจ็บอย่าจนจงมั่งมีกันทุกคนตลอดปีใหม่ 64 ทั้งไทยและลาวและทั่วโลกนะคะ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักและกับพ่อแม่พี่น้องสปป.ลาวที่ฮักแพงและก็ทั่วโลกเด้อเจ้ามาฮอดตอนมาแล้วมื้อนี้มาขออวยพรให้พี่น้องทั่วโลกนะครับสงปีใหม่สงกรานต์ไทยและสงกรานต์ลาวนะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อคุณน้อยพุทธวีศรีคำมวลจากสปป.ลาวเจ้า สวย
สวัสดี ปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศทุกๆท่านเลยนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ และพี่น้องชาวสารพันบันเทิงนะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงผ่านพ้นโควิดไปได้ด้วยดีกันทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
เมืองเฮาก็มาถึงแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเนาะ สงกรานต์ไทยปีใหม่ลาวเนาะพรก็ขออวยพรให้ทั้งชาวไทยและชาวลาวเนาะขอให้มีแต่ความสุข สุขกายสบายใจเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะเจ้าเนาะอย่าเจ็บอย่าจนเนาะเจ้าเนาะ สบายดี
ดีครับใหม่ไทยครับ พวกเรานะครับในนามสารพันบันเทิงนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนั้นมีความสุขกันทั่วหน้านะครับ แล้วก็พ้นภัยโควิดด้วยนะจ๊ะ อวยพรพร้อมกันเลยครับ
ก็ขอให้โชคดีวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเรานี้นะคะ จากสำนักงาน
สารพันบันเทิง
พร้อมกับศูนย์สุขภาพดีมีสุขอยากสุขภาพดีแวะมาที่ศูนย์สุขภาพดี
มีสุขค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปีใหม่ครับ
เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไหว้ ยันอกยันใจ อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีกินดีตึงยามนอนยามตื่น ใส่บ้านใจชื่นต้นใหญ่พันสูง ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงหำแล้ว งามตึงดอกแก้ว งามตึงดอกหางนกยูง ชุดผ้าเมืองเฮาก็ป้ากันนุ่ง กำคันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัว กำคันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัว กำคันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัว